เปิดบ้าน มาร์กี้ ราศรี เลิกคู่จิ้นเป็นสะใภ้เจ้าสัว เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นสะใภ้เจ้าสัว ทั้งที่สวยและรวยมากๆ แถมยังมีครอบครัวและสามีที่ดีสุดๆ แบบใครๆก็ต้องอิจฉา แต่ไม่วายเจอกระแสดราม่าเรื่องน้องสาวและสามีที่มีความสนิทกัน จนทำให้หลายคนเข้าใจผิดไปตามๆกัน เลยให้ทั้งคู่เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าไม่ซีเรียสเรื่องข่าวน้องสาว เพราะถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน สนิทกันอยู่แล้ว และมาและมารีน่าก็ไม่ซีเรียส ส่วนวันคล้ายวันเกิดของสาวมาร์กี้ราศรีที่ผ่านมา ป๊อกจัดหนักจัดเต็มเซอร์ไพรส์จนภรรยาถึงกับน้ำตาไหล ส่วนเรื่องถ่ายปฏิทินปีนี้ถ่ายเหมือนเดิม และเพิ่งรับละครไปถ่ายปีนี้ออนปีหน้า เรื่องลูกคนต่อไปขอพักก่อน และเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างเต็มตัวแล้วสำหรับสาวมาร์กี้กับสามีป๊อก ซึ่งหลายคนสงสัยถามหาถึงพระเอกหนุ่มบอยฉัตรบริรักษ์ว่าไม่มาเห็นหลานสักที งานนี้มีโอกาสเจอเลยขอเข้าไปถามเจ้าตัวถึงเรื่องนี้สักหน่อย ในตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมน้องมีก้ากับมีย่า เพราะตั้งแต่สงกรานต์เราก็ไปยุโรป หลังกลับมาก็ทำงานอย่างเดียวเลย เราก็ไม่มีจังหวะได้ไปเลย ก็ยินดีกับเขาด้วย ส่วนตัวคิดว่ามาร์กี้คงไม่น้อยใจ เพราะรู้ว่าเราคงติดภารกิจจริง ส่วนของรับขวัญหลานเรายังไม่ได้ให้ เพราะคงคิดว่ามีหลายคนให้เยอะแล้ว เราก็ต้องดูจังหวะอีกที แต่ก็ไม่ได้ถามเขาด้วยว่ามีของอะไรขาดเหลือไหมที่ยังไม่ได้มีคนให้ก็ต้องดูจังหวะอีกทีและหาโอกาสเข้าไป อย่างตอนนี้มีงานเยอะด้วย เราก็ยินดี ซึ่งหลายคนมองว่าเรายังสนิทกันอยู่ไหม ส่วนตัวคือมองว่าเราอาจจะไม่ได้เจอกันเหมือนแต่ก่อน เรื่องของเวลาของจังหวะ คือแบบไม่ต้องมาทำอะไรพิสูจน์หรอกว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่า มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เรารู้กันอยู่แล้ว ซึ่งเช่นของผมตอนนี้ ไปงานแต่งก็เมากันไปว่าสยบข่าวลือเรื่องโกรธกันอะไรประมาณนั้น มันเป็นการที่ทำให้คนคิดว่าผมอยากยินดีกับน้องสาว อย่างตอนนี้เขาก็คลอดลูกผมก็ไปยินดี แต่ก็มีข้อความส่งทางอินสตาแกรมไป แต่เรื่องเวลาเยี่ยมก็ยังไม่มีโอกาสได้ไป